สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ Crown Star Director สมคิดแก้วประภาจากบริษัทคังเซ็งเคนโกจังหวัดปทุมธานีค่ะ ทำงานก็จะตื่นประมาณตีห้าค่ะ เข้าเจ็ดโมงเช้า เลิกงานห้าโมงเย็น แต่ว่าจะมี โอ ที บังคับถึงสองทุ่ม ถ้างานไม่เสร็จบางวันก็ โอ ที ถึงห้าทุ่ม ผลประกอบการของบริษัทก็เริ่มไม่ค่อยดี จากที่เราเคยได้รายได้ต่อเดือน สองหมื่น เกือบ สามหมื่น ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือหมื่นกว่าบาท หมื่นห้าพัน ผ่านไปหนึ่งปี สองปี หลายๆปี เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องมองหาอาชีพอะไรที่ทำให้เรามีชีวิตที่อิสระมากขึ้น จนวันหนึ่งมีคนแนะนำให้รู้จักกับคุณสุรี ซึ่งเป็นผู้นำในตอนนั้น ก็ได้คุยได้ศึกษาข้อมูล แล้วคุณสุรีก็พาเข้ามาที่บริษัทคังเซ็น เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากใช้ชีวิตอิสระในเรื่องของเวลา แล้วก็ในเรื่องของรายได้ แล้วก็อยากดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากส่งต่อสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้กับคนรอบข้าง ให้กับเพื่อนๆ ให้กับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้กับคนที่อยากมี ช่องทางที่จะทำรายได้เพิ่ม หรือคนที่ ช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ คนที่มองหาว่า ฉันจะทำอะไรที่จะมีรายได้เพิ่มอีกสักช่องทาง เราอยากส่งต่อ ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราสำเร็จ เราอยากเล่า อยากบอก อยากพูดให้เขาฟังนะคะ
อดีตทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เคยเป็นพนักงานประจำค่ะ อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม ก็เป็นพนักงานโรงงานนะคะ ทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ แผนกที่เราทำก็จะอยู่แผนก คิว ซี คิว เอ ค่ะ ช่วงแรกต้องบอกว่า สนุกกับการทำงานแล้วก็มีความสุข เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเรียนจบแล้วเราก็ได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆกับที่ทำงาน ได้เจอสังคมใหม่ แล้วงานที่เราทำมันก็ได้ผลตอบแทนที่ ค่อนข้างพึงพอใจสำหรับเรา เพราะว่าหนึ่งเราก็อยากช่วยพ่อแม่นะคะ ในเรื่องของแบ่งเบาภาระ เราก็อยากมีรายได้เข้ามาเยอะๆ ก็ทำงานก็จะตื่นประมาณตีห้าค่ะ เข้าเจ็ดโมงเช้า เลิกงานห้าโมงเย็น แต่ว่าจะมี โอ ที บังคับถึงสองทุ่ม ถ้างานไม่เสร็จบางวันก็ โอ ที ถึงห้าทุ่ม ก็จะวนลูปแบบนี้ค่ะทุกวัน ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ ไปตลอดจะดีไหม หรือว่าเราเราอยากมีชีวิตที่อิสระมากกว่านี้ อย่างที่บอกว่าสถานที่ที่ทำงานโรงงานนะคะ เรา จะอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้าน เข้างานเจ็ดโมงเช้าเลิกงานสองทุ่มถึงห้าทุ่ม ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน ผ่านไปหนึ่งปีสองปี หลายๆปี เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องมองหาอาชีพอะไรที่ทำให้เรามีชีวิตที่อิสระมากขึ้น อย่างที่บอกเราใช้ชีวิตอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านเนาะ เสาร์อาทิตย์เราก็ทำ โอ ที ทุกวันค่ะ เพราะว่าที่โรงงานเนี่ยมันจะเป็น โอ ที บังคับ ก็ เริ่มมองหาอาชีพ มองหางาน มองหาธุรกิจในตอนนั้นนะคะ
ตอนนั้นช่วงที่เรามองหาเรามีได้ไปดูหรือไปทำหรืออะไรที่เราอยากจะทำไหมฮะในช่วงนั้น
ก็มีอาชีพที่เราอยากจะ ถ้าเราเปลี่ยนงาน ต้องย้อนไปก่อนว่า ถ้าเราไปทำงานบริษัท บริษัทใหม่ ถ้าเราออกจากที่เดิมแล้วไปทำงานบริษัทใหม่ มันก็จะเข้าเจ็ดโมง เลิกห้าโมง เหมือนเดิม ถ้าเราเป็นอาชีพค้าขายล่ะ ถ้าเป็นอาชีพค้าขาย เราไม่มีประสบการณ์ เราไม่เคยทำอาชีพค้าขายมาก่อน เราจะไปต่อได้ไหม เราก็เริ่มมองหาว่างานอะไรนะ อาชีพอะไรนะ ธุรกิจอะไรนะ ที่จะสามารถ ทำให้เรามีชีวิตอิสระ มีเวลามากขึ้น แล้วก็มีรายได้เข้ามาพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนั้นเราก็ยัง ยังไม่ได้เจอธุรกิจไหนนะคะ แต่ด้วยที่ทำงานเราก็รู้สึกว่า เอ่อ ช่วงนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยโอเค โอ ที ก็เริ่มน้อยลง ผลประกอบการของบริษัทก็เริ่มไม่ค่อยดี จากที่เราเคยได้รายได้ต่อเดือน สองหมื่น เกือบ สามหมื่น ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือหมื่นกว่าบาท หมื่นห้าพัน เสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้ทำโอ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วมารู้จักธุรกิจคังเซ็นได้ไงครับ
เริ่มต้นจากการที่เราได้ใช้เองนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีน้องสาวที่รู้จักอะค่ะ เขาก็มาชวนให้ใช้ บอกว่าครีมไข่มุกคังเซนดีนะคะพี่เจี๊ยบ ลองใช้ดูไหม ซึ่งเหมาะกับผิวพี่เจี๊ยบมาก ตอนนั้นเราก็เป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทาแป้ง เพราะทาแป้งปุ๊บผิวเราจะเป็นขุย เราก็เลยได้เริ่มลองใช้ ซึ่งเราก็ใช้ตามน้องที่แนะนำอะค่ะ สามผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่เราใช้ก็คือสบู่ดรคู เบสิกกิฟเซต แล้วก็บัชออน เราก็ใช้มาสักระยะหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าชอบ แล้วก็ประทับใจ นะคะ ก็ใช้มา มันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเนาะ ผิวเราก็ใสขึ้น เนียนขึ้น แล้วเพื่อนที่ทำงานก็เริ่มทัก จุดนั้นก็เลยเราทำให้ว่า เอ้ย เราอยาก เราอยากเอาผลิตภัณฑ์ของคังเซนนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆที่ทำงาน เราต้องบอกนิดนึงว่าเดิมทีเนี่ย ตอนอยู่ที่ทำงานเราก็ขายเครื่องสำอางอยู่แล้ว ขายเครื่องสำอางของทั่วไปอะค่ะ เราก็เลยอยากจะ นำเสนอผลิตภัณฑ์คังเซนให้กับที่ทำงานด้วย เพื่อที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ
ทำแล้วเป็นไงบ้างครับในช่วงที่เราทำเสริมควบคู่กันกับงานที่เราทำ
ต้องบอกว่าผลตอบรับดีมาก ผลตอบรับจาก ครีมไข่มุก เพราะอย่างที่บอกว่าที่ทำงานเนี่ยคือสาวโรงงานจะเยอะ ผู้หญิงจะเยอะมากกว่าผู้ชาย ทีนี้พอกลุ่มอะไรที่เกี่ยวกับความงาม เกี่ยวกับใบหน้า เกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยครีมไข่มุกค่ะมันตอบโจทย์กับผิวทุกวัย ช่วงนั้นผลตอบรับผลิตภัณฑ์คังเซนดีมาก แต่เราก็ยังไม่รู้เรื่องธุรกิจนะคะ เพราะว่าน้องคนที่แนะนำอ่ะเขาก็แค่ใช้ เขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนกัน เราก็เลย ศึกษา ว่าเอ๊ะสาขาสาขาที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่เราจะตรงนี้อยู่ที่ไหน นะคะ ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลว่าอยู่ที่สาขารังสิตอาคารอาคารรังสิตนะคะ เราก็ไปเลยไปที่สาขา เราก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์โดยที่เราไม่ได้ผ่านตัวแทนด้วยนะะก็น้องเขาก็บอกว่าสมัครสมาชิกค่ะพี่เจี๊ยบเราก็สมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อสินค้า แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเองก็ไม่ได้คุยเรื่องธุรกิจขายสินค้าครีมไข่มุกอะค่ะไปสักระยะหนึ่ง เราก็ผลตอบรับอย่างที่บอกว่าขายดีเราก็ไปซื้อที่สาขาบ่อยขึ้นแล้วก็ซื้อเยอะขึ้นจนวันหนึ่งมีคนแนะนำให้รู้จักกับคุณสุรีซึ่งเป็นผู้นำในตอนนั้น ก็ได้คุยได้ศึกษาข้อมูลแล้วคุณสุรีก็พาเข้ามาที่บริษัทคังเซ็นเพื่อมาเรียนรู้วิธีการทำงานแผนการสร้างรายได้วิธีการทำธุรกิจว่าเราขายสินค้าได้แล้วอ่ะเรามีรายได้จากตรงตรงการขายสินค้าเสร็จแล้วยังสามารถที่จะต่อยอดทำธุรกิจได้ด้วยนะซึ่งเราไม่รู้ว่าสินค้าน่ะมันมีคะแนนมันมี พี วี อ่าเราขายอย่างเดียวค่ะเราเราบวกราคาอย่างเดียวอ่าอยู่ที่ทำงานเนาะอย่าง ชุด Basic Gift Set ตอนนั้นแปดร้อยสี่สิบนะคะเราก็จะบวกเพิ่มไปสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยเราเริ่มมองเห็นแล้วเฮ้ย ฉันจะมีชีวิตที่อิสระฉันจะมีเวลาแล้วฉันก็จะมีรายได้เข้ามาตลอดเข้ามาแบบ คือคือเราทำงานไปด้วยแล้วใช้ชีวิตอิสระไปด้วยแล้วมีรายได้เข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้เรามองมองเห็นอนาคตที่น่าจะดีกว่านี้ดีกว่าการที่เราทำงานที่เดิมซึ่งเราไม่มีเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีพลังแล้วเนาะเราอยู่มาสิบกว่าปีแล้วมันพลังมันหมดเราอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆสังคมใหม่ๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานใหม่ๆแล้วก็ได้แต่งตัวสวยเพราะอย่างที่บอกว่าอยู่ที่ทำงานนะคะเราจะใส่แต่ยูนิฟอร์มแล้วก็ใส่หมวก ใส่ผ้าปิดปากเราก็จะไม่ได้แบบแต่งตัวแล้วก็มีบุคลิกที่สวยเหมือนตอนนี้
ธุรกิจคังเซ็นเนี่ย มันสามารถทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้เพราะอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่โรงงานมากกว่าอยู่ที่บ้านเราก็จะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปสถานที่ต่างๆและในเรื่องของ ความคิดต้องบอกว่ามันทำให้เรามีความคิดทัศนคติที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเราอยู่ที่ทำงานเราจะ คือสังคมโรงงานน่ะเนาะมันก็ผู้หญิงค่อนข้างเยอะมันก็จะมีในเรื่องของลบๆหลายๆเรื่องแต่พอเรามาทำธุรกิจตรงนี้เราได้มีทัศนคติแล้วก็มีวิธีคิดบวก พอเราคิดบวกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปต่อได้ อย่างเรามีกลุ่มเพื่อนทีมงานด้วยกันนะคะ มันก็จะไม่เหมือนที่ทำงานเดิม คือมีอะไรเราก็จะช่วยเหลือกัน แชร์ความคิดกัน แสดงความคิดเห็นแล้วก็ลงมือทำร่วมกัน ก็จะ ได้ในเรื่องของหนึ่งความคิด สองได้ในเรื่องของบุคลิกภาพ สามเราก็ได้แต่งตัวสวยด้วย แล้วก็มีเวลาได้เข้ากิจกรรมกับเพื่อนๆคังเซ็นด้วยกันด้วยค่ะ
สิบสอง ปีกับการร่วมธุรกิจกับคังเซ็นเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่า อย่างหนึ่งเลยนะ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า เกินความคาดฝันของของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เรียนจบปวสแล้วมาสมัครเข้าทำงานโรงงาน ตอนนั้นไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศ จะบอกว่าอยู่กับคังเซ็นมาเราไปเที่ยวมาแล้วห้าประเทศ ไปเที่ยวกับทีมงานคังเซ็นด้วยกันด้วยอีกสองประเทศ อย่างปีที่ผ่านมาเชื่อไหมคะว่าเราไปสามประเทศ ตอนต้นปีเราไปเวียดนาม แล้วก็ตอนปลายปีเราไป เกาะมันดิฟแต่ไปกับบริษัทนะคะ ไปกับบริษัทคังเซ็น แล้วตอนปลายปีเนี่ยเราก็ไปเที่ยวฮ่องกง ถามว่า เราทำธุรกิจหรืออาชีพอะไรที่เราจะสามารถไปเที่ยวได้หนึ่งปีสามประเทศ ตรงเนี้ยมันเกินความคาดฝันสำหรับสำหรับเรานะ อย่างที่สองก็คือ ในเรื่องของอิสระในการใช้ชีวิต อิสระในเรื่องของเวลา แล้วก็อิสระในเรื่องของที่เราจะสามารถหารายได้ เพิ่มได้อีกหลายช่องทาง เพราะว่าเราทำธุรกิจคังเซ็นเนี่ยเราสามารถหารายได้เสริมจากธุรกิจ จากช่องทางอื่นไปพร้อมๆกับธุรกิจคังเซ็นได้ด้วย
เราได้ส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานเราไหมฮะ
เราจะคิดอยู่เสมอเลยว่าถ้าชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเราดูแลครอบครัวได้ดีขึ้น แล้วเราก็จะส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนรอบข้าง ให้กับเพื่อน ให้กับคนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือให้กับคนที่เขาอยากมี รายได้เพิ่ม ซึ่งเราเชื่อเสมอว่าธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจคังเซ็น ท่านประธานเองก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่อยากจะส่งต่อธุรกิจนี้ให้กับทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเรียนสูง ไม่ว่าคุณจะเรียนน้อย ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะแค่ไหน หรือไม่ว่าคุณจะมีรายได้น้อยแค่ไหน แต่ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาศึกษาหาข้อมูล เรียนรู้วิธีการทำงาน เรียนรู้วิธีแผนสร้างรายได้ ที่บริษัทคังเซ็นได้เท่าเทียมกันทุกคน ซึ่งตรงนี้เราก็อยากจะแนะนำแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆอะค่ะ ให้กับคนรอบข้าง คนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ คนที่ที่มีความคิดที่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะค่ะ
สิบสอง ปีเคยท้อไหม เวลาเราท้อเราใช้อะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
ช่วงวิกฤตโควิด บอกได้เลยว่าตอนนั้นคือเรามีหน้าร้านเนาะเราก็จะมีแบ่งโซนทำหน้า ซึ่งเราก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์คังเซน ตอนนั้นสั่งปิดหมด เปิดไม่มีธุรกิจไหนหรือร้านไหนที่สามารถเปิดได้ในช่วงธุรกิจ แต่เราต้องจ่ายค่าเช่านะค่าเช่ายังต้องจ่ายทุกเดือน เพราะว่าเจ้าของตึกที่เราอยู่เขาก็ไม่ได้ลดค่าเช่าให้เรา ซึ่งตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกท้อรู้สึกว่าเอ้ยเราจะไปต่อได้ไหมเราจะทำธุรกิจคังเซนต่อได้ไหมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปพบลูกค้าได้ หรือไปหาลูกค้าได้ แต่ เชื่อไหมคะว่ามันคือโอกาสอย่างหนึ่งที่เราต้องขอบคุณคังเซนมากๆช่วงนั้น มันเป็นโอกาสที่เราไม่รู้เลยว่าธุรกิจ คังเซนสามารถทำให้เราผ่านวิกฤตช่วงโควิดมาได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกคนอ่ะยังจะต้องทาครีม ยังจะต้องใช้กันแดด ยังจะต้องบริโภคกาแฟ ยังจะต้องแปรงฟัน แล้วก็ยังจะต้องเขาเรียกว่าดูแลตัวเอง ช่วงนั้นสาขาหรือบริษัทเนี่ยก็ปิดหมด แต่เราอ่ะโชคดีที่ว่าเราอ่ะมีหน้าร้านแล้วก็เหมือนกับว่าเราปักหมุดไว้ทุกแพลตฟอร์ม ลูกค้า search ค่ะ search จาก Google เยอะมาก จะส่งคังเซนได้ไหม จะซื้อคังเซนได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาแทบทุกวัน เราก็ไปรับสินค้า เราก็ติดต่อกับบริษัทแล้วก็สาขา เพื่อที่จะขอรับสินค้านำมาส่งลูกค้าต่อนะคะ ซึ่งตอนนั้นมีออเดอร์คังเซนเยอะมาก แล้วก็แพ็คส่งทุกวัน ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยเรายังอึ้งเลยว่าเฮ้ยคังเซนทำให้เราอยู่รอดได้ไงช่วงวิกฤต แถมเราได้อะไรเพิ่มขึ้นมารู้ไหมคะ อีกหนึ่งธุรกิจจากช่วงโควิด ก็คือธุรกิจขนส่ง เกิดจากได้ไง เพราะว่าเราอะแพ็คครีมส่งลูกค้าวันหนึ่งอะสิบ ยี่สิบ สามสิบ กล่อง แล้วเราเอาไปส่งร้านพัสดุ เราก็เกิดไอเดีย เอ๊ะทำไมเราไม่ทำธุรกิจขนส่งเอง เออเราก็ส่งให้ลูกค้าเอง แล้วเราเราสามารถ แพ็คส่งแล้วก็เรียกรถมารับโดยที่เราอะไม่ต้องวิ่งขับไปส่งที่อื่น นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเกิดธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจ ต้องขอบคุณคังเซนมากๆ จนถึงทุกวันนี้ที่ทำให้เรา ผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้ แล้วก็มีธุรกิจเพิ่มขึ้นมาด้วย จากคังเซนนี่แหละค่ะ เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากใช้ชีวิตอิสระในเรื่องของเวลา แล้วก็ในเรื่องของรายได้ แล้วก็อยากดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากส่งต่อสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้กับคนรอบข้าง ให้กับเพื่อนๆ ให้กับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้กับคนที่อยากมี ช่องทางที่จะทำรายได้เพิ่ม หรือคนที่ ช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ คนที่มองหาว่า ฉันจะทำอะไรที่จะมีรายได้เพิ่มอีกสักช่องทาง เราอยากส่งต่อ ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราสำเร็จ เราอยากเล่า อยากบอก อยากพูดให้เขาฟังนะคะ
อยากให้เชิญชวนหน่อยครับ คนที่อยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับทางเซ
ค่ะ ทุกคนสามารถร่วมธุรกิจกับคังเซนได้ ต้องบอกว่าทุกธุรกิจดีนะคะ แต่ในมุมมองของเราโดยส่วนตัว เราอยากให้ทุกคนมองว่าธุรกิจไหน ที่อยู่มายาวนาน สามสิบ กว่าปีได้ ธุรกิจไหนที่ มีผู้บริหารที่มีทัศนวิสัยที่กว้างไกล ธุรกิจไหนที่มีผู้บริหารมีทัศนคติที่ดี บริษัทดูแลสมาชิกทีมงานองค์กรได้ดี แล้วธุรกิจไหนที่ผ่านช่วงวิกฤตโควิดมาได้ อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ นะคะ เราก็เลยอยากจะให้มอง ธุรกิจคังเซนเป็นอีกหนึ่งทางรอดสำหรับคนที่มองหางานมองหาอาชีพมองหาธุรกิจอยู่ โดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเราทำธุรกิจคังเซนมา สิบสอง ปี เราทำธุรกิจขนส่ง แล้วเราก็ยังทำธุรกิจสปาหน้า แต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคังเซน นะคะ ซึ่งใครที่มองหาแล้วอยากเปลี่ยนแปลง อยากมีรายได้ บริษัทพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือ เพราะบริษัทเตรียมพร้อมในเรื่องของเอ่อการอบรม ทั้งในทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วก็ดูแลในเรื่องของเอ่อศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ ทุก step ทุกขั้นตอนบริษัทมีความพร้อมให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาหาข้อมูลได้ โดยส่วนตัวทางทีมงานเราก็จะมีจัดกิจกรรมออย่างเช่น ล่าสุดเราก็จะมีจัดจัดกิจกรรมสอนทำ TikTok จัดกิจกรรมสอนในเรื่องของตัดต่อคลิป กิจกรรมในเรื่องของอทำยังไงที่จะ โพสต์วิธีโพสต์ขายสินค้าได้ทุกๆแพลตฟอร์ม เพราะตอนนี้เราต้องบอกว่า ออนไลน์มาแรงเนาะซึ่งคังเซนก็สามารถที่จะ ทำในธุรกิจออนไลน์ได้ทุกช่องทางเหมือนกัน ก็เรายินดีนะคะให้คำปรึกษาทางทีมงานของเราก็พร้อมเสมอที่จะให้คำปรึกษาสำหรับคนที่อยากมีช่องทางรายได้เพิ่มค่ะ